สวัสดีค่ะ ค่ะ มื้อนี้ก็อยากออกมาเว้าเรื่องกระแสของเรื่องเฟซบุ๊กเนาะค่ะเนาะ สำหรับชาวเลียวพี่ๆน้องๆ พ่อแม่พี่น้องนี่ ผู้เฒ่าผู้แถวผู้เพิ่นอยากออกมาเฮ็ดหารายได้นี่เนาะค่ะเนาะ เฮ็ดอีกโลดค่ะ เฮ็ดโลด บ่ต้องไปฟังพวกเน็ตไอดอลไอดากอิหยังที่เขาออกมาว่าให้นะคะ ว่าอันเป็นจั่งใดล่ะ ดับฝันดับกระแสหรือว่าอิหยังที่มันเป็นการบั่นทอนจิตใจเฮาเนาะค่ะ เฮาเนี่ยเล่นมาตั้งแต่พวกนี้ยังบ่ทันได้เกิดเลยด้วยซ้ำ มาลางเทื่อผู้ลางคนน่ะ แล้วบัดนี้ผู้ลางคนเนี่ยก็เพิ่งสิมาดังบ่กี่ปีมานี่เอง แล้วเขาก็บอกว่าเขาเล่นมา 5 ปีบ้าง 6 ปีบ้างที่เขาได้รับเงิน 7 ปี 8 ปี จั่งซี้ คือเอาจริงๆ เนี่ยเล่นมา 10 กว่าปีแล้ว เฟซบุ๊กเนาะค่ะ ปิดเฟซมาเปิดใหม่ อันนี้ก็ พ.ศ. 14 ที่มาเปิดใหม่เนาะค่ะ เพจก็มีค่ะ แต่ว่าบ่ได้มีเวลาไปลงวิดีโอมากมาย ตอนนั้นก็คือทำงาน แค่เวลาสิคิดคอนเทนต์ หรือเอาเว้าซะอย่างง่ายๆซะค่ะ จริงๆ ถ้าสิเฮ็ดอีหลีก็มีเวลา แต่ว่าเฮาบ่มีความเพียรน่ะ บ่มีความเพียรที่สิลงวิดีโอ ก็แค่นั้นเอง คิดว่าหลายๆคนก็สิประมาณนี้นะคะ เราบ่ต้องไปฟังว่ามันสิบ่ได้เงินหรือว่าจั่งใดค่ะ ผู้ลางคนที่ออกมาเยาะเย้ย ออกมาเว้าอิหยังที่มันบั่นทอนผู้เฒ่าผู้เพิ่นเฮ็ดอยู่แล้วเนาะ ผู้ลางคนก็ออกมาบูลลี่ว่าปิดตำนาน สวัสดีค่ะ ซุมโพสต์ก็โพสต์ไป แล้วบัดนี้ซุมไปคอมเมนต์เนี่ย ก็คือคอมเมนต์บูลลี่เรื่องคำเว้า เรื่องหน้าตา เรื่องหน้าบ่แต่งจั่งซี้ บางทีมันเป็นวิถีชีวิตเนาะค่ะ ที่คนบ่ได้เฮ็ด พยายามเฮ็ดอิหยังมากมาย มันเป็นธรรมชาติ ซึ่งเพิ่นบ่ทันได้กล้าออกกล้องคักแน่ปานนั้น พอดีพอมีกระแสเนี่ย มันเป็นโอกาสให้เฮาเด้ค่ะ มันเป็นโอกาสที่เฮาอะสิได้มาออกกล้อง สิออกมาพบปะผู้คน สิออกมาเฮ็ดคลิปคุยกันเว้ากันม่วนๆนะคะ ออกมา พ้อคนต่างๆ ซึ่งวิถีชีวิตของแต่ละคนเนี่ย มันก็แตกต่างกัน คือจั่งเฮาอะบ่เคยฮู้ คือจั่งโตผู้ใดก็ซ่างอาจสิบ่เคยฮู้เรื่องการปลูกข้าวโพด ปลูกบักอือ จั่งซี้ นันก็บ่เคยฮู้เนาะค่ะว่า เอ๊ะ ปลูกบักอืออะ เขาเจ้าต้องเอามาผสมพันธุ์กัน หรือปลูกบักพร้าวเนี่ย เขาเจ้าต้องเฮ็ดให้มันเกสรมันผสมพันธุ์กันเนี่ย บางทีหลายๆ คลิป หลายๆ โพสต์ที่พ่อแม่พี่น้องเนี่ยสื่อออกมาเนี่ย มันเฮ็ดให้เฮาเนี่ยเปิดโลกกว้างมากกว่าภาพนิ่ง เนี่ยค่ะ เจตนารมณ์ของวิดีโอ เขาอยากเฮ็ดให้เฮาน่ะ ออกมาคุยกัน ออกมาพบปะผู้คน ออกมาเปิดโลกกว้าง คือเฮาอยู่แต่บ้านเนี่ย บางคนเนี่ยบ่เคยเห็นภูเขาจักเทื่อ แต่ว่าผู้ลางคนเนี่ย เพิ่นก็อยู่บ้านคือกัน แต่ว่าบ้านเพิ่นใกล้ภูเขา เพิ่นก็ถ่ายออกมาค่ะ เพิ่นก็ถ่ายภูเขาออกมา ผู้ลางคนบ้านใกล้ทะเล ก็ถ่ายทะเลออกมา ประมาณนี้แหมค่ะ ถ่ายทะเลแล้วก็สื่อธรรมชาติที่มันเป็นทะเล ที่มันเป็นภูเขา ที่มันเป็นทุ่งนา การปลูกข้าว การเกษตร การปลูกนั่นปลูกนี่ เรือกสวนไร่นา จั่งซี้ มันม่วนดีแหมค่ะ ออกมาโลดค่ะ คันผู้ใดบ่ทันได้ออกมาก็ออกมาเฮ็ดหลายๆ ซุมเน็ตไอดอลไอดากเนี่ย ที่เขาออกมาดิ้นเนี่ยก็คือกะซ่างมัน ยอดวิวมันอาจสิตก หรือมันก็อยากได้เงินคือกัน มันก็เฮ็ดคือกันเพื่อเอาเงินเนาะค่ะ เขาก็เฮ็ดเอาเงินคือกันกับเฮานี่แหละค่ะ แค่เขาเฮ็ดมาก่อนเฮา บาดทีนี้ถ้าเฮาได้เปิดโตแล้ว ได้เริ่มต้นเฮ็ดแล้ว ก็ขอให้เฮ็ดอย่างจริงจัง ลงคลิปอย่างสม่ำเสมอค่ะ ไปลงคลิปยาวนำ ไปสร้างเพจนำ ให้คนรู้จักตัวตนของแต่ละคนนะคะ ผู้หนึ่งบ่เบิ่งกับผู้หนึ่งเบิ่งค่ะ คนมันทั่วโลก มันบ่แม่นตั้งแต่ป้าข้างบ้าน มันบ่แม่นแต่เพื่อนในเฟซเนี่ย ตั้งแต่มาเฮ็ดจริงจังอีหลีเนี่ย นันว่าได้ประโยชน์ดีค่ะ ประโยชน์ตรงใด ตรงที่เฮารู้จักเพื่อนใหม่ เฮารู้จักกับคนที่เฮาบ่เคยรู้จัก มาให้กำลังใจกัน ออกมาถ่ายคลิปกินนั่นกินนี่ ส่งให้กันเบิ่ง เอิ้นกันกินข้าว มันเป็นประเพณี เป็นธรรมเนียมที่แบบว่า ที่แบบว่าตื้นตันใจ ซึ้งอีหลี คือคนไทยเฮาเนี่ย บางที <coughs> มันยังมีแบบนี้อยู่ ที่เฮาลืมมันไปโดนแล้ว จั่งซี้แหมค่ะ บางคนผู้เพิ่นอยู่เมืองนอกเมืองนาเนี่ย เพิ่นจากบ้านไปจั่งซี้ เพิ่นก็ยังคิดฮอดประเพณีเก่าๆ ยังคิดฮอดอาหารการกิน ที่เพิ่นเคยกิน เจ้าของเนี่ยขนาดไปกรุงเทพฯ ซื่อๆ เนาะค่ะเนาะ อาหารบ้านๆ บ้านเฮาเนี่ย โดนๆ กินเทื่อนี่มันคือแซ่บแท้จั่งซี้แหมค่ะ มันมีความคิดฮอด มันมีความเบิ่งแล้วมันก็อยาก มันก็ไปหาซื้อมากิน นั่นล่ะค่ะ บัดทีนี้พอมันเป็นกระแสขึ้นมา บ่ว่าเขาสิเฮ็ดด้วยการตลาด หรือเขาสิจงใจริบเงินคืน หรือเขาสิเฮ็ดจั่งใดก็ตาม เฮาก็เล่นอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะ เฮาเล่นเฟซบุ๊กมาแต่โดนแล้วด้วยซ้ำ เฮาบ่ต้องไปฟังพวกนั้น เขาก็บ่ได้เงินคือกัน คือเงินเขาลดลง บ่แม่นบ่ได้ค่ะ จากที่เขาออกมาโชว์หลายๆ หมื่นเหรียญ หรือหลายๆ พันเหรียญ เขาเจ้าก็บ่ได้คือกัน ผู้ลางคนเขาเจ้าจาก 5,000 เหรียญลดมาเหลือ 500 เหรียญจั่งซี้ เขาก็บ่ได้ตามเป้าตามที่เขาคาดหวังคือกัน เขาถึงออกมาหัวเราะเยาะไทบ้านจั่งซี้แหม คนที่ได้หน่อยกว่าจั่งซี้ ก็บ่ต้องไปสนใจค่ะ เฮ็ดคือเก่า แล้วก็มีเวลาก็เฮ็ดคลิปยาว ได้กล้าออกหน้ากล้องแล้วก็เฮ็ดลงไปค่ะ ผู้ใดสิว่าจั่งใด มันสิมีผู้สังคมแคบๆ ในหม่องที่ทำงานเนาะ เฮายกตัวอย่าง ผู้ฮักมี ผู้ซังมี เพราะฉะนั้นสังคมทั่วโลก ผู้ฮักมี ผู้ซังมี เพราะฉะนั้นผู้ฮักเฮาก็มี เดี๋ยวเขาก็มาส่งเสริมเฮาเอง แล้วผู้ฮักซุมเน็ตไอดอลที่มันออกมาเว้า เขาก็สิม่วนก็พอใจในคำเว้าของซุมนั่น เขาก็สิเป็นไวรัลของเพจนั่นไป จั่งซี้แหม เขาก็สิไปคอมเมนต์หัวกิ๊กกัก สมน้ำหน้าคนที่ออกมาเฮ็ด ก็อาจสิมี คือบ่แม่นอาจสิมี มีค่ะ เห็นหลายอยู่ เข้าไปอ่านเบิ่ง แต่ก็บ่ได้ไปตอบโต้ บ่ได้ไปอิหยังเขาดอก ก็อ่านซื่อๆ เนาะค่ะเนาะ นั่นแหละค่ะ เพราะฉะนั้นเฮาออกมาเฮ็ดเลยค่ะ ผู้ใดยังอยากสร้างรายได้ด้วยการทำวิดีโอ ก็ไปตั้งเพจซะ จั่งซี้ก็ได้ค่ะ ทำวิดีโอคลิปยาวน่ะ แต่ขนาดเก็บเห็ดซื่อๆ เฮาก็เบิ่งแม่นบ่ล่ะคะ ผู้เพิ่นเก็บเห็ดนี่ก็นอนเบิ่งยังมื้อก็มีค่ะ ผู้เพิ่นเฮ็ดแนวกินเนี่ย เป็นคลิปยาวเนี่ย เพิ่นก็มาลงเพจเรื่อยๆ พอมีโฆษณาเข้าเพิ่นก็ได้เงิน มันมีการได้เงินมาแต่โดนแล้วค่ะ แล้วเขาก็บ่ได้เก่งมาแต่ไสดอก ซุมเพจใหญ่ๆ นั่น เขาก็มาลองผิดลองถูก คือจั่งเฮาลองใหม่ๆ นี่ล่ะ เขาแค่ลงคลิปสะสมมามากพอ แล้วเขาเฮ็ดมาก่อนเฮา เขาเฮ็ดจริงจังมาก่อนเฮา แค่นั้นเอง อีกจักหน่อยเฮาก็เก่งคือกัน อีกจักหน่อยเฮาก็เฮ็ดได้คือกัน ทุกคนเฮ็ดได้ถ้ามีความเพียรค่ะ ไปค่ะ เฮ็ดต่อนะคะ